อีกคนนึงเก่งอยู่นะเก่งกว่าเคนอ่ะ
บินตังนี่คือเคนปะ
ใช่ใช่
อ๋ออีกคนนึงใครอ่ะ
เล่นด้วย คนใหม่
เก่งกว่าเคนเหรอ เอาเขายังไม่ยิงเขายังไม่ยิงเขาจะเอาอะไรของเขาไม่รู้พี่คุยไม่รู้เรื่อง
Main bebas. Hey, no grenade.
What? No grenade เอาไง
No grenade. Oke, no grenade.
โอเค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 
No slide ya, no slide kan?
โอเค no slide เลยไป
Blue team has scored for the first time.
เสียงเด็กจังอ่ะ
มัน15แล้วมึงอ่ะ15 16แล้วมึง ซ้ายไปขวาไปเตะเตะ
Reloading!
ไป เจ็บมากเจ็บมาก
Enemy down!
ไป เจ็บมากตรงนี้เจ็บมาก
สุดหมด
เกิด
Parah, parah, parah.
ไหนไหน
ซ้าย เฮ้ยครับเปิดไม่ออเล่นผมเปิดบ้างดีกว่า ตายนี่แปลว่าอะไรมาติปะ
ใช่ใช่มา
มาติมาติ
กลางกลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง เจ็บมากครั้ง68
สุดแตกมาดิ
Down! Cover me!
ไหนไหน
กลางกลาง จะตายวะ
Reloading!
เดินไล่
Mati dia.
กลางกลาง
Kiri kiri.
อาสู้ไหนขวาขวาขวา
อยู่กลาง
ขวามีนะ
เห็นละ เขาเจ็บอยู่โดนไป2-3 เมตรอะ
Reloading!
กวนบ้านกล่องกล่องนี่รอบดิดิ
เฮ้ยมาดิ
ตาย
มาติมาติ
Cover me!
อ้อมบ้านเหรอวะ
หายหาย
มันเห็นอ้อมบ้านนะ
มามามาเนี่ย
Reloading!
โอ้โห ซ้ายมา
เจ็บนะเจ็บนะ
ปูนปะ
Marked a location.
บัง
เอาดิมาดิมา
โล
เฮ้ยคอนไม่ให้ปูนบางโอ้โห หายแล้วตาย
ไปที่โดนหน้ารถไฟรถไฟมานะ
ซ้ายสองเลยกลางหนึ่งซ้ายหนึ่ง ขวาตัวหนึ่ง ขวาเดินกลับแล้วทันเตี้ย
ซ้ายหาย
ขวาหลอกตัวนึงโอ้โหโดนหลอก
Nanti satu kiri.
อยู่ไหน
ขวาขวาคอน
กลางตัว กลางตัวขวาตัวตัว
กลางนี้ผม พี่ต้องเอากลางอ่ะงั้นเอาขวาไม่ได้ครับพี่
ที่โดนรวบ
ก็อยู่
No mercy!
เจ็บมากตาสอง
สวย
รักตา
หน้าพี่สองตัวมันเจสองเลย
ช่วยหน่อย อีกตัวนึงได้สวย มาติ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  เขาแบบไม่ออเยอะ
เตี้ยตัวรถไฟตัวกอง
โอเคของเชิงกล่อง
เตี้ย
แล้วพี่ไผ่ชอบใช้วีอันไหนฝากถามหน่อยวีผมครับ
เฮ้ยมันเข้า
ซ้ายสอง
ซ้ายไม่ระวังหน้ามันสองตัว
Enemy down!
มาติ เจ็บมาก92สวย
ตาย
เขาจะคิดว่าเราเป็นคนอินโดเนี่ย มาติมาติ
ท่านเตี้ยตัวท่านเตี้ยอย่าเข้าท่านเตี้ยอย่าเข้า
รอบเข้ามือกันผมว่าผมไหววะสองคนเนี้ยผมว่าสู้ได้
แล้วตอนนี้
รถไฟซ้ายตัว ไม้ตัวหนึ่งรถไฟซ้ายตัวหนึ่ง
กล่องไม้เหรอ
ใช่ใช่
ที่เดินขวาให้
ไม้สอง
ความดัน
เจ็บตัวละเม็ด
ไม่ได้ว่ะสองตัว หน้ากลางตัวนึง
มันไม่ได้อยู่หน้ากลางพี่อยู่ไม้อยู่ไม้กล้องอ่ะสองตัวเลย
ไม้เจ็บมากเอ็ด
ยิงมาแล้วเหมือน damage ไม่เข้าเลยว่ะ
ท่านเตี้ยตายมาดิบักเคนไหนวะ ดูกู โดนซะ กูตัวนึง
Killed!
ไว้น้อง ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ขวาขวาท่านเตี้ย ตาย เดิม
มันเจ็บ
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
เจ็บมากรถไฟ75กลางช่อง
มีคนเกิดเหรอ
The blue team is in the lead.
เจ็บมากแก61หนึ่งกับไฟ
เคนเจ็ดเอ็ดท่านเตี้ยนะ
Reloading!
ขวาสอง
เดี๋ยวขอให้ ขอให้ คนตาย
เจ็บตาย
เอาอยู่สวย
Cover me!
Reloading! ยากจัดเลย
Cover me!
ท่านสูงตัวนึง
แล้วแท่นสูงให้
49 49เอาอยู่ สองตัวนะยัดมึงอ่ะ
Dead!
มาเตะ
เอาตาเอาตา
Reloading!
แมนพุชแมนพุช
ขวามา
ขอได้ ขอนัดสามนัดตายตัวนึง
รัตละ
แมนพุช ไปกูสองตัว อุ้ยไปดึงได้
โอ้โห อันจริง
อัน
อยู่ปะอยู่คอน
ยิงยิง อยู่ ซ้ายซ้ายซ้าย
มันไป2 เมตรอะคอนอะ
หายตัวไม่เจอวะ
Target down!
เจ็บมากซ้าย เจ็บคอน เล่นหน่อย
อุ้ย
ตายตายตาย
เตาหลุดสวยน้อง
โอ้เน็ตแหลกเมื่อกี้
I need a weapon.
เกือบละ
ไม้ไม้ไม้
เชี่ย มองไม่เห็น
เจ็บเจ็บเจ็บ
Cover me!
อันเตี้ยสองตัว
ไม้ซ้าย
Reloading!
หลอดหลอดหลอดโลมากนะ
อ่อนจริงไม่
ไฟตัว ไฟตัว กลับไม้หมด
เอาโดน2 เมตร 3 เมตร
Down!
เจอกูเนี่ย
Reloading!
อันสูง อันเตี้ยอันเตี้ย
Target down!
สูงเจ็บ
Great.
2 เมตร
You're about to win.
The blue team is about to win!
อันเตี้ยตรง สูงอันเตี้ย เดินซ้ายได้
เดินอยู่
อันเตี้ยสอง
ไม้ขวาตาย
หมดเว้ย
ซ้ายตัว
มาติโลกูโล อันเตี้ยตัวหนึ่งมานี่ ดันไปดันไปโดนด้านหนึ่ง
แคนจะเจ็บ
Target down! Reloading!
มาขวา วนกูอยู่
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่ะ
ซ้าย
Blue team
มาเตะ รัตจ้า
ปังปัง
ไม่ถือว่าเล่นดีอยู่นะ
เฉย
ดีขึ้นนะเรื่องมันเล่นดีขึ้น
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไม่ค่อยถนัดแบบอันนึงคีย์บอร์ดแม่งบางอะอ่านเป็นไม่ได้เลยทุกคนนะ
ไม่รู้อะ
ผมจัดใหม่กัน
ไม่รู้อะวัน Tony again.
โอเค again ปกติผมทำอย่างนี้เพราะว่าเวลาอ่านเมนต์อะใช่ป่ะพี่ไผ่ เออปกติทำอย่างนี้ทำยังไงอะ
Let's go, let's go.
โอเค
ทำไงทำให้หน่อย ให้มันเอียงอะ
ทำไมอ่ะ
มันอ่านเมนต์ไม่ถนัด
ถ้ามันเอียงอ่านไม่ถนัด
ไม่ถ้าเอียงอะอ่านถนัดแต่อย่างเงี้ยไม่ถนัด
ก็นี่ไง
มันไม่เอียงให้
ก็นี่ไง
โอเค แล้วก็เปิดโอเคมันต้องอย่างนี้แหละชอบ ไม่ต้องมองไกล
ขอแก้มือหน่อยเขาบอก warm up warm up ห้องเงี้ย
ใช่เหรอ
ไม่เคย